เจาะรหัสลับแห่งโชคชะตา เลขท้ายบัตรประชาชน เคยสงสัยไหมว่า ตัวเลข 13 หลักที่ระบุอยู่ในบัตรประชาชนของคุณ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่รัฐกำหนดขึ้นเพื่อระบุตัวตนเท่านั้น แต่มันคือ รหัสลับแห่งโชคชะตาที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด เป็นเลขที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และสะท้อนถึงกรรมเก่า พลังดวงดาว และเส้นทางชีวิตที่คุณต้องเผชิญ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกหลัก และเน้นหนักที่เลขตัวสุดท้าย เพื่อทำนายชะตาชีวิตของคุณให้ถึงแก่น ความหมายของเลข 13 หลัก หลักที่ 1 คือรหัสประเภทบุคคล บอกถึงบุญบารมีและต้นทุนชีวิตที่ได้มาแต่กำเนิด หลักที่ 2 และ 3 รหัสจังหวัดที่เกิด บอกถึงรากเหง้าและพลังของถิ่นฐานที่หล่อหลอมคุณ หลักที่ 4 และ 5 รหัสอำเภอหรือเขต แสดงถึงสภาพแวดล้อมในช่วงต้นของชีวิต หลักที่ 6 ถึง 10 เป็นเลขเล่มที่ของสูติบัตร เปรียบเหมือนกลุ่มกรรมหรือกลุ่มสังคมที่คุณจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยว หลักที่ 11 และ 12 คือลำดับที่ในกลุ่มบุคคลนั้นๆ บอกถึงความพยายามและการดิ้นรนแข่งขัน หลักที่ 13 คือเลขที่สำคัญที่สุด ในทางโหราศาสตร์ มันคือเลขสรุปยอดของชีวิต หรือเลขลงท้ายที่ส่งผลต่อดวงชะตาแรงที่สุด
บัตรประชาชนลงท้ายเลข0พลังแห่งดาวมฤตยู ความว่างเปล่าที่ทรงพลัง และการเปลี่ยนแปลงนิรันดร์ความเชื่อและพลังงาน เลขศูนย์ในทางโหราศาสตร์ เปรียบเสมือนดาวมฤตยู คือพลังงานที่มองไม่เห็น เป็นเลขแห่งการสิ้นสุด เพื่อเริ่มต้นใหม่ ผู้ที่มีเลขนี้มักมีชีวิตที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน หรือมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากบรรพบุรุษอย่างสิ้นเชิง ทายนิสัย เบื้องลึก คุณเป็นคนลึกลับ มีโลกส่วนตัวที่ใครก็ยากจะย่างกรายเข้าไปถึง ภายนอกอาจดูนิ่งเฉย แต่ภายในมีความคิดที่โลดแล่นและล้ำสมัย มักมี sixth sense หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำจนน่าตกใจ ชอบอิสระ ไม่ชอบการผูกมัด และมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก จนบางครั้งถูกมองว่าเป็นคนขวางโลก โชคลาภและการเงิน การเงินของคุณมักสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่คาดฝัน โชคลาภมักมาจากแดนไกล หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือเรื่องลี้ลับ การเก็บเงินมักเก็บเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้จะดีกว่าเงินสด เพราะเลขศูนย์มีพลังของการสลาย เงินสดมักจะไหลออกไปอย่างรวดเร็ว คู่ครองและความรัก ความรักของคนเลขศูนย์มักไม่เป็นไปตามประเพณีนิยม อาจพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีอายุห่างกันมาก ความสัมพันธ์มักมีความลับหรือความไม่ชัดเจนซ่อนอยู่ คู่ครองที่เหมาะสม คือคนที่เข้าใจในความสันโดษของคุณ และไม่พยายามเข้ามาตีกรอบชีวิต วิบากกรรมและข้อควรระวัง ระวังเรื่องสุขภาพที่หาสาเหตุไม่เจอ หรือโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง ควรทำบุญด้วยการบริจาคเครื่องมือแพทย์ หรือร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล เพื่อแก้เคล็ดพลังงานแห่งการสูญเสีย
บัตรประชาชน ลงท้ายเลข1พลังแห่งดวงอาทิตย์ เอกะ ผู้นำผู้รุ่งโรจน์แต่โดดเดี่ยว ความเชื่อและพลังงาน เลขหนึ่งคือจุดเริ่มต้น พลังแห่งแสงสว่างและอำนาจวาสนา เป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานและเกียรติยศ ทายนิสัยเบื้องลึก คุณเป็นคนมีไฟในตัวตลอดเวลา รักเกียรติยศและศักดิ์ศรีเหนือสิ่งอื่นใด มักจะถูกวางตัวให้เป็นผู้นำตั้งแต่วัยเด็ก เป็นคนตัดสินใจเฉียบขาด ตรงไปตรงมา และไม่ชอบการถูกเอาเปรียบ แต่ในความแข็งแกร่งนั้น คุณมักจะรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาว เพราะหาคนที่เข้าใจและก้าวทันความคิดของคุณได้ยาก โชคลาภและการเงิน โชคลาภของคุณมาจากบารมีและชื่อเสียง ยิ่งคุณสร้างตัวตนให้เป็นที่ยอมรับ เงินทองจะไหลมาเทมาตามตำแหน่งหน้าที่ การเงินมักจะมั่นคงในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย แต่มีรายจ่ายเยอะเพื่อรักษาหน้าตาทางสังคม งานที่ถูกโฉลกคือข้าราชการ เจ้าของกิจการ หรือนักบริหารระดับสูง คู่ครองและความรัก คุณต้องการคู่ครองที่ส่งเสริมบารมี เป็นที่เฉิดหน้าชูตาได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องยอมเป็นผู้ตามในบางจังหวะ ปัญหาหลักในความรักคือเรื่องอีโก้ หากทั้งคู่แข็งพอกันจะอยู่ยาก คู่ครองที่แท้จริงคือคนที่สามารถเป็นทั้งเพื่อนคู่คิด และน้ำเย็นที่คอยลูบใจคุณได้ วิบากกรรมและข้อควรระวัง ระวังเรื่องใจร้อนและการถือตัวจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้เสียมิตรสหายหรือโอกาสดีๆ ควรทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เทียนพรรษา หรือบริจาคค่าไฟให้วัดและสถานที่สาธารณะ
บัตรประชาชนลงท้ายเลข2พลังแห่งดวงจันทร์ จันทรางามผ่อง จิตเมตตาที่หวั่นไหว ความเชื่อแล้วพลังงาน เลข2คือตัวแทนของความเป็นผู้หญิง ความอ่อนโยน การบริการ และอารมณ์ความรู้สึก เป็นเลขที่มีเสน่ห์มากที่สุดในบรรดาตัวเลขทั้งหมด
ทายนิสัย เบื้องลึก คุณเป็นคนขี้สงสาร มีจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งลืมดูแลตัวเอง มีจินตนาการสูง ช่างฝัน และรักสวยรักงาม แต่จุดอ่อนที่สำคัญคืออารมณ์ที่แปรปรวนง่าย เหมือนข้างขึ้นข้างแรม เป็นคนคิดมาก ขี้น้อยใจ และมักจะเก็บคำพูดคนอื่นมาทิ่มแทงตัวเองเสมอ โชคลาภและการเงิน เงินทองของคุณมาจากความเอ็นดูและงานบริการ มักจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง การเงินมักจะไหลลื่น หากคุณทำงานที่ต้องใช้ศิลปะ การติดต่อประสานงาน หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำและของสวยงาม คู่ครองและความรัก คุณเป็นคนโรแมนติก และโหยหาความรักที่อบอุ่น คู่ครองที่เหมาะสม คือคนที่ใจเย็น มั่นคง และสามารถเป็นที่พึ่งพิงทางอารมณ์ให้คุณได้ ความรักมักจะเริ่มต้นจากการเป็นคนใกล้ชิด หรือคนใกล้ตัว แต่ต้องระวังเรื่องรักซ้อน หรือความใจอ่อนที่อาจนำพาปัญหาความสัมพันธ์มาให้ วิบากกรรมและข้อควรระวัง ระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้อง มดลูกสำหรับผู้หญิง หรือโรคที่เกิดจากความเครียดสะสม ควรทำบุญด้วยน้ำดื่มสะอาด หรือบริจาคเงินให้มูลนิธิที่ดูแลแม่และเด็ก
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 3 พลังแห่งดาวอังคาร นักรบผู้กล้า พลังงานที่พุ่งพล่าน ความเชื่อและพลังงาน เลข 3 คือพลังแห่งการต่อสู้ ความขยัน และความรวดเร็ว เป็นตัวแทนของความแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ทายนิสัย เบื้องลึก คุณเป็นคนประเภท พูดน้อยต่อยหนัก ทำอะไรเน้นความรวดเร็วและผลลัพธ์ ไม่ชอบการรอคอย เป็นคนตรงไปตรงมา จนบางครั้งดูเหมือนขวานผ่าซาก มีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค เป็นเพื่อนที่จริงใจและรักพวกพ้องมากที่สุด แต่ถ้าใครมาเป็นศัตรู คุณก็พร้อมจะฟาดฟันแบบไม่ยอมความ โชคลาภและการเงิน โชคลาภของคุณไม่ได้มาเพราะดวงเฮง แต่มาเพราะฝีมือและหยาดเหงื่อ งานที่เกี่ยวกับเครื่องจักร การก่อสร้าง อุตสาหกรรม การกีฬา หรืออาชีพที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง จะทำให้คุณรวยเร็ว การเงินมักจะมาแรง แต่อาจจะเก็บไม่อยู่ หากไม่วางแผนให้ดี เพราะนิสัยใจใหญ่ คู่ครองและความรัก ความรักของคุณมักจะหวือหวา เร้าใจ และมักจะพบรักในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เช่น ในที่ทำงาน หรือท่ามกลางการแข่งขัน คู่ครองที่เหมาะสมคือคนที่ฉลาด มีความอดทน และก้าวทันความเร็วของคุณได้ ต้องระวังการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเวลาทะเลาะกัน ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์พังทลายได้ง่าย
วิบากกรรมและข้อควรระวัง ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ความเร็ว หรือของมีคม ควรทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือทำบุญกับมูลนิธิกู้ภัย เพื่อเสริมดวงด้านความปลอดภัย
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 4 พลังแห่งดาวพุธ เทพแห่งการเจรจาและสติปัญญา วิเคราะห์นิสัย เลข 4 คือตัวแทนของธาตุน้ำและดาวพุธ คุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ ปรับตัวเก่งเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะ มีวาทศิลป์ในการจูงใจคน เป็นคนเก็บข้อมูลเก่ง ช่างสังเกต และมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนฝูงเสมอ ด้านมืดที่ต้องระวัง ด้วยความที่เป็นคนฉลาดพูด บางครั้งอาจถูกมองว่าเป็นคนกะหล่อน หรือพูดจาวกวนเพื่อเอาตัวรอด นอกจากนี้ยังเป็นคนขี้กังวล คิดซ้ำไปซ้ำมาจนทำให้เสียโอกาสสำคัญ โชคลาภและการเงิน เงินทองของคุณไหลเข้ามาตามปาก ยิ่งพูดดียิ่งได้เงิน งานที่ถูกโฉลกคือ งานขาย พิธีกร นักเขียน หรือนักวางแผนการตลาด โชคลาภมักมาจากการติดต่อสื่อสารและการเดินทางระยะสั้น ความรักและคู่ครอง คุณชอบคนที่คุยกันรู้เรื่อง มีไหวพริบทันกัน คู่ครองของคุณมักจะเป็นคนช่างพูด หรือเจอกันผ่านการทำงานหรือสื่อออนไลน์ ความสัมพันธ์จะยั่งยืน ถ้ามีการสื่อสารที่เปิดเผยต่อกัน เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญด้วยการถวายหนังสือสวดมนต์ หนังสือให้ความรู้ หรือบริจาคเงินช่วยสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กผู้ยากไร้
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 5 พลังแห่งดาวพฤหัสบดี ปัญญาแห่งครูและผู้ทรงศีล วิเคราะห์นิสัย คุณคือผู้ใหญ่ในร่างเด็ก มีคุณธรรมสูง ชอบเรียนรู้ รักความยุติธรรม มี sixth sense ในเรื่องของเหตุและผล มักจะเป็นคนที่คนรอบข้างให้ความเกรงใจ และขอความช่วยเหลือในเชิงวิชาการ หรือคำปรึกษาชีวิต ด้านมืดที่ต้องระวัง ความที่เป็นคนยึดถือหลักการมากเกินไป อาจทำให้ดูเป็นคนหัวรั้น เจ้ายศเจ้าอย่าง หรือชอบสั่งสอนคนอื่น จนกลายเป็นคนน่ารำคาญในสายตาผู้น้อย โชคลาภและการเงิน เป็นเลขที่โชคดีที่สุดเลขหนึ่ง การเงินมักจะมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไป มักมีผู้ใหญ่เอ็นดูคอยอุปถัมภ์ โชคลาภมักมาจากการใช้ความรู้ หรือได้ลาภลอยจากการไปทำบุญตามวัดวาอาราม
ความรักและคู่ครอง คุณมักได้คู่ที่เป็นคนมีระเบียบ มีศีลธรรม หรืออาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ความรักมักเกิดจากความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน มากกว่าความหลงไหลชั่ววูบ เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระพรหมหรือพระพุทธรูปปางสมาธิ และควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรม หรือเป็นอาสาสมัครถ่ายทอดความรู้ บัตรประชาชนลงท้ายเลข 6 พลังแห่งดาวศุกร์ ศิลปะ ความรัก และความมั่งคั่ง วิเคราะห์นิสัย เลข 6 คือเลขของความรื่นรม คุณเป็นคนมีรสนิยมดี รักสวยรักงาม มีศิลปะในหัวใจ อารมณ์สุนทรี และมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมาก เป็นคนใจอ่อนและแพ้ต่อความดี ด้านมืดที่ต้องระวัง เป็นคนใช้เงินเก่ง มักหมดไปกับของฟุ่มเฟือย หรือการปรนเปรอความสุขให้ตัวเองและคนรอบข้าง นอกจากนี้ยังเป็นคนเจ้าชู้ยักษ์ หรือขี้เหงาจนต้องหาความรักมาเติมเต็มอยู่เสมอ โชคลาภและการเงิน มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ Wealthy Number มักมีโชคด้านการเงินแบบฟลุกๆ งานที่เกี่ยวกับความสวยงาม แฟชั่น อาหาร และบันเทิงจะรวยเร็วมาก ความรักและคู่ครอง คู่ครองของคุณต้องเป็นคนหน้าตาดี หรือมีบุคลิกโดดเด่น ความรักของคุณมักจะหวือหวา มีสีสัน แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวง หรือความคาดหวังที่สูงเกินไป เคล็ดลับเสริมดวง ถวายดอกไม้หอมหรือของประดับแท่นบูชาพระ และหมั่นบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ผู้ยากไร้
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 7 พลังแห่งดาวเสาร์ ความอดทน และชัยชนะที่ยาวนาน วิเคราะห์นิสัย คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิต หนักเอาเบาสู้ มีความอดทนเป็นเลิศ เป็นคนคิดการไกล และมักจะวางแผนชีวิตไว้อย่างรัดกุม แม้ชีวิตช่วงต้นอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่เป็นคนกำชัยชนะในบั้นปลาย ด้านมืดที่ต้องระวัง มักเป็นคนอมทุกข์ เก็บความรู้สึกเก่งจนกลายเป็นคนเครียดสะสม ระแวงคนง่าย และอาจมีทัศนคติในแง่ร้ายในบางช่วงของชีวิต โชคลาภและการเงิน เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานหนัก โครงสร้างอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนระยะยาว โชคลาภมักมาจากที่ดินหรือมรดกเก่าแก่
ความรักและคู่ครอง ความรักมักจะมาเหนื่อยๆหรือต้องผ่านอุปสรรคร่วมกันมานานถึงจะสมหวัง คู่ครองมักเป็นคนขยัน เป็นงานเป็นการ และอาจจะดูไม่ค่อยหวานนัก เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญสร้างโบสถ์ วิหาร หรือร่วมสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด เพื่อเสริมฐานะให้มั่นคง และลดความเหนื่อยยาก
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 8 พลังแห่งดาวราหู ความลุ่มหลงและอำนาจทางการเงิน วิเคราะห์นิสัย คุณเป็นคนฉลาดแกมโกงในเชิงธุรกิจ มีไหวพริบในการเอาตัวรอดสูง กล้าได้กล้าเสีย ชอบความท้าทาย และมีความเป็นนักเลง ใจสปอร์ตอยู่ในตัว เพื่อนฝูงเยอะ ด้านมืดที่ต้องระวัง ระวังความหูเบา หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะความโลภ อารมณ์ขึ้นลงรวดเร็ว และอาจพัวพันกับอบายมุขได้ง่าย หากขาดสติ โชคลาภและการเงิน เป็นเลขของมหาเศรษฐี หากจับช่องทางถูก จะรวยแบบก้าวกระโดด โชคลาภมักมาจากตัวเลขเสี่ยงโชค งานกลางคืน หรือธุรกิจสีเทา และธุรกิจข้ามชาติ ความรักและคู่ครอง ความรักมักเกิดจากความหลงไหล หรือผลประโยชน์ที่เกื้อกูลกัน คู่ครองมักเป็นคนเก่ง มีอำนาจ หรือมีบุคลิกที่ลึกลับน่าค้นหา เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระราหูด้วยของดำ8อย่าง และควรหมั่นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือมูลนิธิที่เกี่ยวกับโรคทางใจ
บัตรประชาชนลงท้ายเลข 9 พลังแห่งดาวเกต ความศักดิ์สิทธิ์และบารมีเก่า วิเคราะห์นิสัย เป็นคนมีบุญเก่ามาเกื้อหนุน มักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีลางสังหรณ์แม่นยำ Sixth Sense เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร และมักจะแคล้วคลาดจากอันตรายได้อย่างหวุดหวิด ด้านมืดที่ต้องระวัง มักเป็นคนโลกส่วนตัวสูงจนคนเข้าไม่ถึง บางครั้งดูเพ้อฝัน หรือมีพฤติกรรมที่เข้าใจยากสำหรับคนรอบข้าง โชคลาภและการเงิน ได้มาจากความศรัทธาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มักมีรายได้จากทางที่มองไม่เห็น หรือโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ ความรักและคู่ครอง มักได้คู่ที่มีศีลเสมอกัน หรือคู่ที่เจอกันในศาสนสถาน ความรักมักจะเป็นแบบเรียบง่าย แต่มีความเข้าใจลึกซึ้ง เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ และทำบุญกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือช่วยเหลือสัตว์พิการ
ตัวเลขบนบัตรประชาชนอาจบอกแนวโน้มของชีวิตได้ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด กรรมปัจจุบันหรือการกระทำของคุณในวันนี้ต่างหาก ที่จะเป็นตัวกำหนดว่า ความหมายของเลขเหล่านั้นจะปรากฏออกมาในแง่บวก หรือแง่ลบ ขอบคุณที่ติดตามโชคชะตาเล่าเรื่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ